เดอะปาล์มแจ้งวัฒนะชัยพฤกษ์ค่ะ ใช่ค่ะ มีไลน์ไหมคะเขามีไลน์ไหมมีไลน์ไหม
กูไม่เอากูไม่เอา
หมู่บ้านเดอะปาล์มแจ้งวัฒนะชัยพฤกษ์ค่ะ
อยากให้มันตายอยากให้มันตาย
ถนนค่ะทางซ้ายค่ะ
อยากให้มันตาย อยากให้มันตายกูไม่เอา
ใช่ค่ะ
จดไว้
ไม่คนรังเกียจกู
เอาไปทำ600นะเจ พญานาค10อสุรกาย12อ่ะ ผีไต้หงอ่ะ120นะอันนี้เขาโดนคุณใส่มา เขาโดนทำมา
อาจจะกดกลัวไว้กลัวไม่ได้
ปล่อยปลา16ตัว
ใครก็เอากูออกไม่ได้ใครก็ช่วยกูไม่ได้
กูจะเอามึงออกนี่แหละ มึงไป มึงอยากจะลงนรกไหม ฮะ
ไม่อยากเล่นกูอยากเกิด
เอาตั้งใจ พนมมือ เอาโมทนาบุญทั้งหมดนะ ข้าพเจ้าขออาราธนาสมเด็จองค์ปฐม พระพุทธเจ้าองค์แรก เบื้องบนทุกพระองค์ บุญกรรมฐานที่ข้าพเจ้าปฏิบัติมา ในอดีตชาติถึงปัจจุบัน จะมีผลเพียงไร
ชื่อ ชื่ออะไร
ขอให้พญานาคทั้งหมดผีไตโหงทั้งหมด อสุรกายทั้งหมด ของไม่ดีในตัวแม่ชี ไปเกิดในภพภูมิที่ดีทั้งหมดเดี๋ยวนี้
ไกลไหม
สาธุ
ดู มันรัดด้วยนี่มันรัดด้วยคอ
เจ็บ100 ปล่อยปลาอีก6 ตัวนะ
ไม่ได้จองมาเฉยๆ ชื่อเอาชื่อ
น้ำมนต์มา แก้วมา
วันนี้หนูไม่มีเวลา หนูยัง
อ้าวหมดแล้วแม่ชี ก็อีกเจ็บ ลงไหมฮะ เดี๋ยวให้แม่ชีไป ทำบุญเนาะ นะฮะ ไม่มีอะไรละผมขับหมดแล้วนะฮะรู้สึกตอนนี้เป็นไงฮะร่างกายแม่ชี โล่งหมดไหมฮะ นะฮะ ไม่มีอะไรละเนี่ยที่แม่ชีโดนสิงเนี่ยผมจดไว้ฮะก็จะมีพญานาค พญานาค10อสุรกาย12ผีไต้โหง120ท่านนะฮะแม่ชีก็ไปทำบุญชำระหนี้สงฆ์ วัดไหนก็ได้ฮะ700ทำทีละ100 200 300อุทิศไปเรื่อยๆนะฮะให้ครบ700ปล่อยปลาทั้งหมด16บวก6ก็22 22ซื้อในตลาดนะฮะมาปล่อยปลา ปลาที่จะโดนฆ่านะฮะตัวใหญ่ตัวเล็กก็ได้แม่ชีไปทำดูนะฮะทำให้ครบเลยนะฮะ เมื่อไหร่ก็ได้นะค่อยๆทยอยทำให้ครบ ตั้งใจอุทิศทุกครั้งนะฮะ ก็ไม่มีอะไรละอุทิศให้พรหมเทวดาประจำตัวด้วยก็ได้เจ้ากรรมนายเวรเราทั้งหมดก็ได้นะฮะตอนนี้0 ถึง 100แม่ชีโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ยัง
ประมาณ
ตอนนี้ ในนี้มันก็เบา ประมาณ 80ได้
นะฮะเหลือ 10-20% แม่ชีไปทำบุญเองนะฮะก็ไม่มีอะไรแล้วฮะจบแล้ว
ถ้าจะมา
มาเสริมได้นะฮะผมก็ช่วยฟรีตลอดนะ
ประมาณกี่วันหรือว่าแล้วแต่เรา
ทำให้จบก่อนฮะ ต้องทำอันนี้ให้จบก่อน
อ๋อทำอันนี้ให้จบแล้วค่อยมา
นะฮะถ้าทำจบแล้วมันหายแล้วก็ไม่ต้องมาอะไรแล้วฮะ
อ๋อ
ครับมันไม่มีอะไรแล้วฮะแม่ชีก็สวดมนต์ภาวนาปกตินะฮะ เรียบร้อยแล้วนะฮะแม่ชีนะฮะ ครับ ขอสร้อย